เป็นอะไร การที่ทำพิธีเป็นจังซี่ละพ่อ ถ้าเนี่ยแต่พอทำพิธี อันทำพิธีแน่มาหมด เจ๊ตัว มีพอจุดเหลี่ยมเดียวหรือสองเด่น จุดทั้งสองเลยพ่อจุดทั้งสองเลย
ลม
เดี๋ยวลมเด้อพอเด้อขอเวลาสัก10 นาทีแน่ ให้ มันหลวงตาจุดเทียนไฟลูกหลาน ทูบ36 ดอกให้พ่อเราจุดเลย ให้พ่อเขาอธิษฐาน
เออพอดีมาตั้งน้ำตีน้ำแจ้
ซอย
เออเจ้าก็เปลี่ยนชื่อก็เอิ้นเรามาม่นเรามาโลด
เอาแล้วหัว เราคือนั่งฟังอยู่เราคือบ่มา
ตาม
เราบ่มีชื่อเด้
ปู่นาคอ่านตามป้ายนะครับ <laughs> ใครได้ยินเสียงเจ้าของละย่างเขามาเราเด้อปู่นาคอ่านตามป้ายพี่น้อง ลำดับต่อไปคุณ จิรัฐะ พิมพกัน ผ่านเลยบอกครับแล้วลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณยริศราดวงชัย คุณชยิสราดวงชัยพี่น้องขอเรียนเชิญครับผม แล้วก็คุณ จิราพรดวงชัยต่อไปเลยนะครับหรือว่าน้องแพนใช่ไหม เป่าปากลมให้หน่อย มาเขียน มาทั้งไต แต่พอทำพิธีกับว่าในลมก็ได้ <laughs> เนี่ยคำว่าดินน้ำไฟลมมันประกอบกันพี่น้องคันมีไฟก็จะมีลม คันมีน้ำก็จะมีดิน จุดไหมจุดไหม
พอผมกลับเข้ามาใหม่ครับ ผมจะมาบำรุงวัดใหม่ ผมเข้ามาจริงๆมันกับบอนนี่ครับแล้วก็จะมาใหม่ครับ ที่ยังผ่านไปยังผ่านไปครับ
รถเก๋งสีขาว 7241 ขยับรถนะครับรถเก๋งสีขาว 7241 นะครับตอนนี้จะมีคนไปเป่าลมยางท่านนะครับถ้าท่านไม่ไปเอา ครับแล้วต่อไปขอกราบเรียนเชิญคุณพ่อไพรัตน์ตุธรรม แล้วก็ คุณแม่วัชรินทร์สุธรรมนะครับผม สุธรรมมาคุณพ่อไพรัตน์ ตุธรรมช่างไงเฮาพี่น้องช่างไงเฮา พร้อมด้วยคุณวัชรินทร์สุธรรมาพี่น้องครับ ได้อีแม่อีพอ
กำลังยางออกมาแล้ว
พี่น้องท่านใดศรัทธาญาติโยมยังไม่ไปบูชาก็เรียนเชิญบูชาด้วยพี่น้องเด้อชุดละ99 บาททุกอย่าง เข้าวัด เข้าวัดนะพี่น้องเนาะ บูรณะปฏิสังขรณ์ของวัดวาอารามวัดพระธาตุหนองหมันของเฮานะพี่น้องเด้อ เทียมต่างไตหูสองกำขอบูชาพุทธบาทขอให้เป็นดังข้าวตอกดอกแก้วนางฝ่าวันลงจักทุกแก้วตาเยี่ยมสองหน่วยขอให้เป็นดังปะโทปะเทไตบูชาแก้วยอดคุณในทอนสาธุเด้ออันว่าโทโสหายโลโพปีตูขาดก็ดีแล้วอย่าได้มาเกี่ยวของในเนื้อแห่งเยี่ยมโจร่างพร้อมกำบังหลายสิ่งอย่าได้มาเกี่ยวของพวกผู้ขาประสงค์ตั้งต่อบุญสิทธิลาโภพรมชัยโยดวงประเสริฐมังคละเลิศล้ำพวกขน้อยยุเกษมอายุวันนะสุขะพระพร้อมชัยโยด้วยยิ่งขอให้มาเสถียรอยู่ยังในเนื้อแห่งทิ้งก็ขาเถิดสาธุเด้ออีพ่ออีแม่บรมครูบุรพาจารย์ภูมิวัดภูมิว่าเจ้าที่เจ้าฐานทั้งหลายพวกข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเก็บดอกไม้ลีลามาสมมาคุณครูบาอาจารย์สัมภูเป็นเข้าหวังว่าได้เบาโกรธโกรธท่าเที่ยวไปมาบอกคองยังยังยื้อจนหัวตกใจกลัวและสถานยันใจสั่นและหลงผิดหวังว่ามีคำผิดอันบ่ชอบขอให้คุณครูบาอาจารย์เจ้ากระทรงทำหายโทษขอให้รู้ประโทษให้เว้นห้อยหาประการนิพพานสา ธุ อิเมนาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยา มา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชาครูธรรมบูชาครูสังฆบูชาครู พุทธบูชาคุณธรรมธรรมบูชาคุณธรรมสังฆบูชาคุณธรรมวันทิตวาสัพพพุทธานังสัพพคุณามเหสินังปาเทจะอาจาริยสัพพทังมาคานัทัสนังภูเมสุเจวะสักเคสุพรหมเทเวมหิติเกกาหามิปิภาริกัมมังสัทธายะพุทธศาสเนสัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสาสิทธิกิจจังสิทธิกมังสัพพสิทธิภวันตุเมพุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตาบิดามารดาคารวตาอาจาริยาคารวตาพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังผู้ทรงศีลทั้งหมด 84,000 องค์อันทรงพระครูพระผู้ปีจันจบจบจระเวททั้งผู้เพชรรู้กันนักสิทธิวิทยาธรอีกทั้งนักปราชญ์เมธีโยคีชีปขาวสารพัดวิชาข้อเสด็จลงมาอำนวยอวยพรให้แก่วัดพระธาตุหนองหมัดบ้านท่าสังได้จัดทำพิธีบวงสรวงยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ขอให้สมมาปรารถนาสิ่งใดขอให้เทพไทยบรรดาพ่อนล้ำเลิศขอเชิญพรหมธาดาเทวราชผู้ที่สถิตวิมานพ้นเทียนสวรรค์ขออัญเชิญองค์พรหมาพรหมสัมปติอภัสรพรหมท้าวมหาพรหมสุทัสสาสุทัสสีพรหมพระอิศวรพระนารายณ์ปู่ฤาษีนารอดพระฤาษีนารายณ์พระโยคีชีปะขาวพระครูเฒ่าเก่าก่อนผู้พักรักจำบรมครูทั้งหลายตลอดถึงแม่ธรณีแม่พระเพลิงแม่พระพายแม่พระคงคาแม่พระโพธิ์ศพเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศทั้งแปดทิศให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจัดทำบายสีไว้รองรับทำด้วยตองกล้วยตานีเสียบด้วยเข็มหมดขอให้สิ่งร้ายๆกลับกลายเป็นดีสัพพะเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพภัยสิ่งอัปมงคลขอ 23เต็มๆนะพี่น้องนะไผซื้อท่านก็ซื้อท่านไผซื้อว่าท่านก็เล่นเตะ
เลขหาง
ตรงกันเป๊ะเลยนะคะ
ตรงกับของผู้นาคได้พี่น้องอัศจรรย์ใจโอเต็งมู่พ่อหมูบังพี่น้องเอ้ยอัศจรรย์มือสร้างดินข้ามแม่น้ำของ
กันเลยครับวันนี้ครับ
ทันได้แล้วจะพูดคนส่วนผู้คีคุ้ยค่อนกาได้อีแม่อีพอทั้งหลาย
เลขหางประทัด 65กับ 923นะ
ครับตรงกัน
ตรงกันนะกับเลขปู่นาคเลย
923กับผู้นาค23มาเดียวกันนี่เห็นหมดเลยเขียนไว้ก่อนพร้อมนะพี่น้องเขียนไว้ก่อนพร้อมเลยโอ้ยข่อยมาลีตนกันกล้องข่อยแต่น้องพอสินเอาไม้ข่อยเบิ่งแน่ โอ้ยแอบยิ่งข่อยมาอยู่พี่น้อง
กล้องย่างก็ได้
กล้องยางก็ได้เอา FC ทั้งช่องของผู้นาคเบิ่งได้พี่น้องตรงกันเป๊ะมันอัศจรรย์ใจบ่พี่น้องอัศจรรย์ใจบ่
23ผู้นาคครับ
23ปู่นาคกับหางประทัด
ตรงกันเลยนะฮะ
นะครับ
เดี๋ยว
ปูนาคกันนี่นะครับปูนาค
เขียนไว้ก่อนแล้วพี่น้องเขียนไว้ก่อนแล้วคือเลข23เขียนไว้ก่อนแล้ว
ตรงกัน
ตรงกันเป๊ะพอดีพี่น้องเนาะตรงกันเป๊ะพอดีพี่น้องเอาพี่น้องเห็นแล้วเนาะเอาฝาก FC ไว้เด้อแต่ละช่องแต่ละช่อง
923
ปู่นาคมาทำพิธีบวงสรวงครั้งที่สองให้กับปู่เวสสุวรรณโนที่วัดท่าสังงวดก่อนให้53ออก53งวดนี้เลขปู่นาคเขียนตรงกันกับหางประทัดพี่น้อง923ปู่นาคให้23นะพี่น้องนะ ปู่นาคให้23พี่น้องปู่นาคให้23ส่วนเลขประทัดแล้วมี65กับ923พี่น้อง นี่คือความอัศจรรย์ นี่คือความอัศจรรย์พี่น้อง งวดก่อนจุดประทัดหาหางประทัดไม่เห็น
แม่
ครับ
ตามงวดนี้ปู่นาคปล่อย23 หางประทัด23ออกไม่เลยพี่น้องเดี๋ยวจะออกอีกวันที่16
ออก
ซ้ำนัดกันไว้
ซ้ำนัดกันไว้เทวดาอีพอเพิ่นหูจักแล้วเพราะว่าปู่เวท เพิ่นหูจักแล้วว่ามื้อนี้ปู่นาคสิมาปล่อยเลข23เพิ่นเลยหางประทัดมันเลยตรงกันกันอีพออีแม่เอ้ย เอาฟ้าไปหาซื้อไปเด้อคันนี้มันตั้งหน่อยแพงเด้
23นะครับ
ครับ2
ปู่นาคปล่อยวันนี้นะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะหมดหรือเปล่า พรุ่งนี้อัน เอาเห็นแล้วเนาะเอาเห็นแล้วบัดนี้พี่น้องป้าปลายบัดนี้เสียให้น้องแพนมารับเด้อเจ้าภาพใหญ่เจนสปอร์ต ทั้งช่อง
65
ฮะเปิดแม่ธรณีบ่มีลิขสิทธิ์นี่เนาะเพลงนี้เนาะ